เออเสร็จแล้วตอนนี้ ให้ดู ใส่กระถางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูกระถางนี้ สวยไหม เดี๋ยว ปลูกเสร็จแล้วมันเข้าหน้าร้อนแล้วไง เสร็จแล้ว นี่ก็หาดอกไม้เพิ่มอีก เดี๋ยวต้องไปปลูกไอ้นี่ป้าซื้อไอ้นี่หอม ต้นหอมมาหัวหอมแบ่งอะ ไม่รู้หอมหอมยังไงนะ ยัง เนี่ย เดี๋ยวป้าจะลงหัวนู้น ลงที่ที่นู้นที่ล็อกนู้นอย่างนู้น เนี่ยตอนนี้เขาก็เริ่มลงดอกไม้กันไง เนี่ยซื้อผักมาเยอะแยะหมด หัวไชเท้า ไม่รู้มันจะขึ้นให้ป้าป่ะนะ ดอกดาวเรือง ผักกาดขาว ไอ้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 อะไร ผักกรอบๆอะอะไรไม่รู้เรียกไม่ถูก <laughs> เรียกไม่ถูก อืมเดี๋ยว ปลูกไอ้นี่เลยดีกว่าแต้มใส่รูไอ้นี่ลุ่มเนี่ย นี่ ใส่นี่ใส่นี่ ป้ายุอัน เดี๋ยวจะใส่ไอ้นี่ ใส่อะไรดีเนาะ ใส่ดาวเรือง แล้วผัก ใส่ดาวเรืองก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้ไปปลูก นะวันนี้ได้หลายอย่างเนี่ย โหเก่งจังเลย หายแล้ว <laughs> หายแล้วซ่าได้แล้ว เดี๋ยวต้องล้างไอ้พวกกล้องนี้ เดี๋ยวจะเพาะเพาะดาวเรือง เพาะดาวเรืองดู เราจะได้ปลูก ป้าก็ไปเปลี่ยนกระถางไอ้นั่นละรากเยอะแยะมันเลยมันตันป้าคุยคุยมันออกเอาดินใหม่ใส่ไป นี่เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งก็คงงามน่าดูแล้วเนี่ย นะฮะ ลงละ ต้นไม้นะเดี๋ยวก็งอก เท่านี้ก่อนนะ อืม ฮะ สวย <laughs> หน้าร้อนก็สดชื่นทีเนี้ย เดี๋ยวให้มันได้สักสี่นาทีก่อนนะ วันนี้ได้หลายคลิปนะเนี่ย ได้หลายคลิป ป้าล้างไอ้พวกนี้ไว้ เดี๋ยวป้าจะไว้เพาะนู่นเพาะนี่ไง เนี่ย เหลือ เพาะอะไรได้เดี๋ยว เดี๋ยวต้นหอมเพาะป้าจะไปปลูกตรงนู้น ก็แก้เหงาได้หน่อย ลงเก็บรถ ลง จอดรถจักรยานอะไรเงี้ย ใส่ตู้เย็นไว้เท่านี้นะ เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วยนะจุดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะ อืม อ้าวมาดูดอกไม้สวยๆกัน เราจากกัน นี่ นะ บาย